สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพูดเรื่องธรรมนิพนธ์เรื่องคุณนายนิชิเงนเนียว สร้างพระพุทธรูปถวาย ดังเช่น เมื่อส่ายศีรษะ เส้นผมย่อมปลิว เมื่อจิตใจเริ่มทำงาน ร่างกายย่อมเคลื่อนไหว เมื่อลมพัดแรง ต้นหญ้าต้นไม้ย่อมมิอาจอยู่นิ่ง เมื่อพื้นดินสั่นสะเทือน ทะเลย่อมปั่นป่วน ด้วยเหตุนี้ หากสามารถทำให้พระศากยมุนีพุทธะผู้เป็นศาสดาเคลื่อนไหวแล้ว ต้นหญ้าต้นไม้จะไม่ตอบสนองได้อย่างไร น้ำทะเลจะสงบนิ่งได้อย่างไร หนึ่งขณะจิตที่ทำให้แม้แต่เทพธรรมบาลก็เคลื่อนไหว หากหันหน้าเข้าหาโงฮนซนด้วยหนึ่งขณะจิตที่เข้มแข็งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร คุณย่อมเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์ได้ และได้รับชัยชนะในชีวิตอย่างแน่นอน ธรรมนิพนธ์ฉบับนี้มอบแก่คุณนายนิชิเงนเนียว ภรรยาของท่านชิโจคิงโงะ ลูกศิษย์ในเมืองคามาคุระ ก่อนหน้าข้อความธรรมนิพนธ์นี้ พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า พระพุทธทั้งหลายสามชาติสิบทิศ โพธิสัตว์ เทพธรรมบาลทั้งหลาย แสดงออกมาจากพระพุทธที่เรียกว่า พระศากยมุนีผู้เป็นศาสดา ดังนั้น พระนิชิเรนไดโชนินจึงยกตัวอย่างต่างๆ เช่น เมื่อพื้นดินสั่นสะเทือน ทะเลจะปั่นป่วนไปด้วย และสอนว่าหากทำให้รากฐานที่เรียกว่าพระศากยมุนีผู้เป็นศาสดาเคลื่อนไหวแล้ว เทพธรรมบาลทั้งหมดจะเคลื่อนไหวตาม พระศากยมุนีผู้เป็นศาสดาที่กล่าวอยู่ในข้อความนี้หมายถึง พระพุทธผู้เป็นหนึ่งเดียวกับนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว ซึ่งเป็นเอกธรรม ขั้นรากฐานที่แผ่ซ่านอยู่ในชีวิตและจักรวาล วลีที่ว่าทำให้พระศากยมุนีผู้เป็นศาสดาเคลื่อนไหว หากเป็นการปฏิบัติของพวกเราก็คือการเชื่อและรับโงฮนซน แล้วแสดงพลังพุทธะกับพลังธรรมะให้ปรากฏด้วยการอธิษฐานที่เข้มแข็ง อาจารย์อิเคดะกล่าวเชิญชวนพวกเราว่า ในเวลาของการต่อสู้อย่างดุเดือดนี่เอง จะต้องสวดไดโมขุแห่งเสียงคำรามของราชสีห์อย่างมีพลัง อธิษฐานอย่างไม่ย่อท้อที่จะทำให้เทพธรรมบาลเคลื่อนไหว และเอาชนะมารอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วร้องเพลงฉลองชัยชนะของชีวิตที่เป็นดั่งทองแท้ ด้วยพลังความศรัทธาแท้จริงที่อยู่ในส่วนลึกของชีวิต หากเป็นการอธิษฐานอย่างอ่อนแอว่า ถ้าสำเร็จก็ดีนะ จะไม่สามารถทำให้เทพธรรมบาลเคลื่อนไหวได้ และมหาปณิธานการเผยแผ่ธรรมก็จะไม่บรรลุผล การอธิษฐานอย่างเชื่อมั่นหนักแน่นว่าต้องสำเร็จให้ได้ นี่เองจึงจะทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวได้ตั้งแต่รากฐาน